เฮียนี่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 อมของเฮียนี่อมของเฮียนี่อมของเฮียนี่อมของ อมของไอ้สัตว์
เฮ้ยอย่าเพื่อนของเปิด
อมของเหรอ ดาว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  รับขอนี่แล้วแบบ ขอเงินล้านหนึ่งนะเพื่อนนะครับ
เงินตีของเพื่อนอย่า
เอาเลยพี่
อย่า
โอ้มึงก็ร้องอีกเนาะไอ้ขยะ
ทำแบบนี้
อ้าวใครไปเนี่ย ไม่มาปูนแบบไหนเอาเติมมา หนาไอ้หนาเอาให้อ่ะหนาเว้ย
เพื่อน
ไปเลยกลับกระดาษกันเดี๋ยวกูไปไอ้พากูไปกระดาษก่อนดิเดี๋ยวกูไปคุยนี่ก่อน ไอ้ดาบอยู่นี่มั้งจะตีของมั้งไอ้ดาบอะ
อะไรแล้วไม่ตีต่อเนี่ยโอ้สัตว์โง่จังวะ
อย่างเงี้ยแหละเพื่อนคนมันขาดสติเว้ย
ที่จะตีต่อเลยนี่
เวลาคนมันขาดสติก็เป็นอย่างเงี้ยแหละเพื่อนเวลามันรีบคนมันขาดสติอะ มันก็เหมือนนายตอนที่นายขาดสติอะเพื่อนแล้วนายไปแบบ
เออ อะไรแบบ
นั่งแดกท่อมอะแล้วก็ไปนั่ง เกาคาง
อดีตเพื่อนอดีต
ไปนั่งแดกท่อมแล้วก็นั่ง
เพื่อนคืออดีตแล้วไง
ดูดเดเวสอะ เรียกกูเยอะ
อดีตเพื่อน
ไปนั่งพันยาเส้นใส่กูเนาะเดี๋ยวกูตบแม่งเข้าปากเลยไอ้เหี้ย มานั่งเขย่าขวดใส่กูเนาะมึง ไอ้เหี้ยแบบว่ายามันตกเหรอเพื่อน ยามันตกก้นเหรอสัตว์ แต่มึงว่ามึงรั่วเยอะนะเพื่อนเดี๋ยวนะ
ใช่แบบ
เพราะว่ามึงนั่งด่าผีด่าเหี้ยอะไรมึงว่ามึงหลุดกว่ารอบที่แล้วอีกนะ
ด้วยเว้ย มันมีจริงไอ้เหี้ยกูโดนจริงกูไม่ได้ไอ้นี่ไอ้สัตว์ กูโดนจริงเพื่อน
ไอ้แน่ดอกเมื่อกี้มึงโทรหากูเหรอ
เออ
โอเคโอเค
พี่แจ็คผมยืมรถไปหน่อยนะพี่ผมยืม
นี่ครับพี่แจ็คไอจัดมานี่ดิ ผมไม่รู้จักเหมือนกัน
ไอจี
โอ้ยเหี้ยนี่มันวันที่
เอาคุย
ไปรีของมา
10
กับพี่แจ็คเลย
เลยไปเล่นร้านจี
นี่ ใช่ไหม
ผมเข้าได้เลย
มึงมาไหนอะไรยังไงอะ
ไอจี
เคยอยู่ Oreo ครับ
อะไร
ไปรีของ
โอริโออ้าวมึงบอกโอริโอไหมอะ
มึง
เออ <laughs> ก็น่าจะส่วนเหตุผลนะครับส่วนตัวที่
ไปแกงไม่ได้เหรอ
อะไรหลายๆอย่างครับ ใช่ครับมันแนวทางมันไม่เหมือนกันครับ
อ้าวแล้วมึงมีแนวทางของตัวเองแล้วมึงจะมาเข้าแก๊งกูทำไมวะ
ไม่ใช่ครับคือแบบการเล่นมันไม่เหมือนกันครับ
<laughs>
พี่แจ๊คครับขอคุยกันนะไอเหมือนเมื่อกี้วินเนอร์บอกอะไรผมสักอย่างน่ะ
ไม่
ไอวินเนอร์มาบอกพี่แจ๊คดิมาคุยกับพี่แจ๊คกัน
ครับ
เอ้ยไอ้นั่นไม่ชื่อดินนั่นชื่อไอ้ลากไอ้เจสกูเปลี่ยนชื่อมันใหม่แล้วไอ้ลาก ไอ้ตอนนี้มันจะเป็นไอ้ลากแล้ว
หัวสีฟ้าไหม
ไอ้ลิน โอ้
ได้ได้ครับได้
ไอ้อาจารย์มึงพูดตามความจริงนะเว้ยไม่เอาแบบอันนี้นะเว้ย
โอ้ผมขยัน
ถ้าไปรู้ที่หลังเอาออกได้นะน้อง
อันไหนนะครับ
มึงแน่ใจนะว่ามึงแนวทางแก๊งไม่เหมือนกับที่โอริโออะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเราครับนี้
ไม่ทำอะไรมา
พูดตามความจริงนะเว้ย
เอาดีๆเอาเรื่องอะไรมาเอาตรง
ถ้าพูดตามความตรงนะครับที่ผมออกแก๊งมาเพราะว่า ตอนแรกนะครับที่ออกแก๊งมาคือ มาฝึกงานครับ มาฝึกงานใช่แล้วก็ไม่มีเวลาเล่นครับแล้วก็ส่วนตัวก็ เก็บกดด้วยครับหลายอย่าง
ๆเก็บกดอ้าวเฮ้ยมึงเป็นคนที่เก็บกดงี้มึงอยู่กูมันในนี่เดี๋ยวกูมัน
ไม่ใช่ครับก็คือผมเคลียร์ไปแล้วแต่ คือปรับไปผมก็คือยังไม่ดีขึ้นครับ ในแก๊งนะที่แม่ในแก๊งผมปรับไปแต่ในแก๊งแบบ ไม่รู้ครับแต่ความรู้สึกผมมันน่าจะยังไม่ใช่ที่ผมเข้าได้
ใช่ครับผมอยากให้เพิ่มแบบ
แต่ผมเข้าทุกคนง่ายครับแต่ อาจจะกดดัน อันนั้นไปหน่อยครับเรื่อง
ได้ครับอย่างนั้นก็ได้
ที่อยู่แก๊งโอโดครับ
เรา
แต่ผมมีความ รับความกดดันได้สูงนะครับ
อ้าวสรุปว่ามึงจะรับความกดดันได้หรือไม่ได้วะ
ไม่ก็คือ
กูงงว่ะ
ก็คือว่า รับความกดดันได้สูงครับแต่แบบ เล่นเล่นแล้วมัน ผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันครับที่อยู่นู่น
เอางี้กันนะ คือตอนเนี้ยถ้ามึงไม่พูดความจริงทั้งหมดอ่ะกูก็รับมึงเข้าไม่ได้เพราะว่า
แล้ว ความอันนี้ความจริงเลยครับอันนี้ถาม
มึงยังแบบ
ได้
เหมือนไม่ค่อยมั่นใจในคำพูดเลยตอนเนี้ย
ผมก็พูดไม่ถูกนะครับ แต่อันนี้ความจริงนะครับ
ไอ้เซนไปเจอได้ไง
ผม
มันมาหาผมที่แลนด์นะพี่ มันมาถามว่าคนในไอทีมเราไอแก๊งเรายังรับอยู่ไหมครับ รับคน ผมก็เลยบอกว่าเอ้ยงั้นเดี๋ยวเราคุยกับพี่แจ็คทีเดียวเลย
อืมเป็นคนคิดมากวะเนี่ยใช่ไหมเรา
ไม่ ไม่ครับแต่แบบน่าผมก็บอกพูดผมก็พูดไม่ถูกครับ แต่ผมรับความกดดันได้ค่อนข้างสูงครับอยู่กับคนง่ายครับ friendly ครับ
ใช่วะ
ครับ
มึงไม่เห็นจริงจังเลยเวลาคุยกูอะมึงจริงจังเนี่ยมึงนั่งหัวเราะเหี้ยอะไรวะกูตลกกับมึงไหมเนี่ย
ผม ผมจริงจังเลยครับพี่
นี่มึงมานั่งหัวเราะใส่กูมึงคิดกูจะเอามึงเข้าวะ
ผมพูดจริงจังเลยครับ
ไอ้วินเทอร์มึงบอกพี่แจ็ค
ได้2 ล้าน
ว่ายังไงบ้าง เรื่องบอกพี่แจ็คดีว่ายังไงบ้างอ่ะ
คนนี้เหรอเรื่องคนนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับเรื่องคนนี้
พูดดิพูดดิพูดดิ
ก็คือเหมือนแก๊ง Oreo เขาบอกผมมาครับว่าคนเนี้ยตอนที่ขอออกจากแก๊งอะครับ เขาบอกว่าเหมือนติดงาน OC ติดเรียนนะครับแล้วออกแต่จริงๆคือเขาออกมาแล้วก็มาขอเข้าเลยขอเข้าแก๊งเรา
ผม ที่ผมพูดพี่ไปครับเพราะว่าตอนแรกผมไปมาฝึกงานครับตอนแรกเรียนอยู่มหาลัยครับแล้วก็มาฝึกงานแล้วก็ตอนแรก มาอยู่หอครับแล้วก็ไม่ได้เอาคอมมาตอนแรก ไม่ได้เอาคอมมาแล้วก็ยังไม่ติดต่อเรื่อง Wi-Fi ยังไม่คุยกับเจ้าของหอเลยครับ
กูถามมึงตรงนะอย่าโกหกกูนะกูถามมึงรอบเดียวรอบสุดท้ายนะ
ครับพี่
สิ่งที่มึงทำกับโอริโอเนี่ย
ได้ครับได้
มันคือไม่ใช่ ว่าไม่ว่างใช่ไหมแค่มึงไม่อยากเล่นใช่ไหม คำเดียว
คือยังไงนะพี่ขออีกรอบได้ไหมครับ
คือมึงไม่ได้อยากอยู่โอริโอใช่ไหมมึงก็เลยขอออกแต่ว่ามึงก็แค่อ้างเหตุผลนั้นไปเพื่อที่จะได้ออกถูกไหม
อืมใช่ครับใช่อันนี้ความจริงครับไม่โกหกเลยครับ
เออก็แค่นั้น จะมานั่งปั้นน้ำเป็นตัวทำเหี้ยอะไรอะ
ใช่ครับพี่ ผมอธิบายไม่ถูกนะครับ
สิ่งแรกที่มึงควรมาใจมึงต้องบริสุทธิ์ก่อนเว้ยจะมาอยู่กับกูอะ ไม่ใช่เอาใจดำๆของมึงมาแลกกับกูไอ้เหี้ยถ้ามึงแลกแบบนั้นมากูก็แลกกับมึงกลับไปแบบนั้นอะ มึงต้องมีความจริงใจมาก่อนดิวะ แค่นี้มึงยังไม่มีความจริงใจให้กูเลย ไอ้หนุ่ม ทุกคนในแก๊งนี่มันเข้าแก๊งกูมันไม่โกหกกันนะเว้ยกูถามอะไรก็พูดความจริงกันหมดอะ
ครับ ตอนแรกผมอธิบายให้พี่ไม่หมดครับที่ผมบอกว่าผมมาฝึกงานครับ ผมยังอธิบายไม่หมด
ก็เข้าใจแต่ว่าเหตุผลจริงๆแล้วกูรู้ว่าที่มันออกแก๊งเพราะว่ามึงไม่อยากเล่นกับโอริโอมึงก็แค่ไปบอกมันตรงๆไม่ต้องไปอ้างอะไรแบบนั้นหรอกลูกผู้ชายเว้ย บอกเลยว่าแก๊งพี่แม่งไม่ใช่แนวทางผมว่ะผมไม่ชอบเล่นแนวนี้ว่ะ ผมอยากเล่นแก๊งที่มันๆอะไรมันก็พูดเห็นมันตรงๆโอริโอมันจะได้ไม่รู้สึกแย่ด้วยเข้าใจป่ะ
ผมไม่กล้าพูดนะครับ เพราะผมเกรงใจเขาด้วยครับผม ไม่กล้าพูดกับเขานะ
มึงงั้นเดี๋ยว มึงอะไป เรียกโอริโอมาพรุ่งนี้ สัก 2 ทุ่ม ก็ได้ เดี๋ยวกูจะเคลียร์เรื่องมึงกับโอริโอ
ได้
แล้วเดี๋ยวว่ากันหลังจากนั้น
ได้ครับได้ได้ได้ ได้ครับได้ได้
แต่ถ้ามึงมีเรื่องเข้ามาในหูกูอีกหรือว่ามึงโกหกเหี้ยอะไรอีกเนี่ยคือเราไม่ต้องคุยกันแล้วนะ
ได้ได้ครับได้ได้ได้
เออตามนั้นไปหาอะไรทำก่อนไปแล้วไปทำตามที่พี่บอก
โอเคครับพี่ได้ครับได้ได้
อย่าโกหกไอ้สัตว์อย่างแรกอะจำไว้ด้วย
ครับครับพี่ครับโอเคครับ
กูไม่ได้ตลกกับมึง
ครับเข้าใจครับพี่ ขอตัวครับ
เข้าใจว่าของมึงอะที่ยืนอยู่น่ะเข้าใจปะ
เข้าใจครับพี่
เข้าใจ